ที่ไต้หวัน เดินรอบ
เดินได้
ไป
แล้วพวกนายรู้ไหมว่าเราเดินไปไหนขอให้เดินวนเลยนะ
เดี๋ยวละ
มันมีทางเดินวนรอบ นี่ไอ
ตอนนี้ประมาณกี่องศา
ไปคนที่18
ตอนนี้อากาศอยู่ที่ 18 องศา แต่วันเนี้ยมีลมมากกว่าปกติเลยนะเนี่ย 2 วันที่เราอยู่ที่ไต้หวันลมไม่ค่อยมี ตอนนี้ลมพัดเยอะเลย ยิ่งลมพัดเยอะอากาศก็ยิ่งเย็น โอ้โห นี่น้ำพุร้อนนะ อุณหภูมิที่เราดูอุณหภูมิเท่าไหร่นะ 41.6 องศา
อ้าวอันนี้ไม่ได้ติดเหรอ
所以呢，自来水事业或者温泉产业文具他们的一些产业协会呢，他们也要遵守这个我们的
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
อุ้ยบ่อกว้างนะ
国家公园的规定，
ใช่ใช่
你不能破坏水源啊，不能污染啊，或者干嘛，不能乱丢，反正很多了啊。所以呢，这个是
เราเดินทางมายังไงนะ
那边重新要整理的，确定要整理。
ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงมาลงสถานี
然后呢，这个当然这边已经在整理了，这个也是他们最近才整理好的。
เป่ยโถ แล้วก็ต่อรถสายสีชมพูมาลง
啊，这是谁整理呢？自来水事业处。
สถานีเอ็ก เป่ยโถ
因为这边就是我们刚刚讲的用到李房子，其实刚刚那边有引口，引口就是有管线出去，管线出去就是引到，譬如说你家或是哪一个旅馆的就引进去，所以它就引
สถานีเดียว เดินทางมาไม่ยาก ไป
ไหนอะ
那这边涌泉是不断的涌出来，不断的涌出来啊，
เดินไปก่อน
所以呢，这边附近的大概都不能
ให้ชมบรรยากาศให้ชมบรรยากาศ
这个家这边比较，
สะพานไม้นี้เดินได้รอบเลยนะ รอบบ่อน้ำรอบบ่อน้ำพุร้อน ทำไมเราถึงอยากมาที่น้ำพุร้อน
น้ำพุ บ่อน้ำพุร้อนเป่ยโถเป็นบ่อน้ำธรรมชาติของจีน และเป็นหนึ่งเป็นสองในโลกนะที่เป็น อะไรอะสีเขียวมรกต อีกที่หนึ่งคืออยู่ที่ญี่ปุ่น
อ๋อ นี่คือหนึ่งในสองของโลกที่สีน้ำจะเป็นสีเขียวมรกตใช่ป่ะ
ใช่
โอ้บรรยากาศดีมากเลยตอนนี้ อากาศเย็นสบาย ถ้าที่ประเทศไทยเย็นอย่างนี้บ้างก็ดี โอ้วิวตรงนี้สวยเว้ย เดี๋ยวให้ดูวิว โอ้สวยดี ดู ควันขโมงโฉงเฉงเลย
นี่ค่ะ ประวัติ
บ่อน้ำพุร้อนเป่ยโถนั้นมีชื่อเสียงอย่างมากในยุคที่ญี่ปุ่นปกครองไต้หวัน เป็นบ่อน้ำพุร้อนที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบ ในการแช่น้ำพุร้อนเป็นชีวิตจิตใจ คนญี่ปุ่นไม่ควรพลาดกล่าวกันว่าสามารถช่วยบรรเทาอาการของโรคผิวหนัง ภูมิแพ้ทางระบบประสาทอาการหืดหอบและโรคปวดข้อต่างๆเป็นต้น ดังนั้น จึงเป็นสถานที่แช่น้ำพุร้อนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งในภาคเหนือของไต้หวัน ตาน้ำของน้ำพุร้อน ซินเป่ยโถคือน้ำพุร้อน ต้าหวังจุ้น สภาพน้ำพุร้อนเป็นน้ำพุร้อนฟอสเฟต ที่ค่า ซัลเฟอร์น้ำพุร้อนซัลเฟอร์ ที่ค่าความเป็นกรดด่างอยู่ระหว่าง pH 3 ถึง 4 ลักษณะน้ำมีสีเหลืองอ่อนๆที่มีความขุ่นเล็กน้อยอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 50 ถึง 49 องศา และบางครั้งจะมีกลิ่นกำมะถันด้วย
50 ถึง 49 50 ถึง 90
50 ถึง 90 อ่ะผิดอ่ะบางครั้งก็จะมีกลิ่นกำมะถันด้วย รอบๆนี้ก็จะมีรีสอร์ทด้วยนะ ไป
วัน
ข้างหลังเรานี่เป็นทัวร์นะ อุ๊ย คนไต้หวันนิยมมาเที่ยวที่นี่นะทุกที่ที่เราไปเที่ยวไต้หวันนะคนไต้หวันก็นิยมมาเที่ยวนะเหมือนที่คนไทยจะไปเที่ยว ตามเชียงใหม่เชียงราย เขาใหญ่อะไรประมาณเนี้ย ดูตรงนี้ควัน เพียบเลยไป ทะลุเมฆหมอกไป บุ้ม โน่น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 โอ้โห
水的量多少？因为它要加水嘛，要不然那么烫怎么
ทัวร์มาแล้วทัวร์มาแล้ว
我们来看一下这边。
ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้อากาศเย็นสบายนะแต่มาถึงตรงนี้ปุ๊บ อากาศค่อนข้างจะร้อนๆนิดนึง โอ้ หมอกลงหมอกลง มีเมฆหมอกบางๆ โอเค ให้ดูบรรยากาศกันก่อนแล้วกัน
บรรยากาศดี
ใครมาไต้หวันแล้วมีเวลาแวะมาได้นะ ตามเส้นทางรถไฟฟ้าเลย เดินมาอีกแป๊บเดียว ประมาณ 10 นาทีก็ถึง จิ๊บจิ๊บ ตอนนี้ที่มาเนี่ยคนไม่เยอะนะ เรามาไต้หวันทริปนี้โอเคเลย คนไม่ค่อยเยอะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไป อ้อยอ้อย